สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรถยนต์ Fortuner GR Sport นะครับผมจะสังเกตได้ว่าวันนี้ผมไม่ได้เป็นคนมาทดสอบในการขับขี่นะ แต่ผมจะลองนั่งผู้นั่งตอน 2 ให้ดูกันนะครับผมว่าจะนั่งแล้วเป็นยังไงมี feeling ที่เป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะทดสอบกันในเมือง ก็แถวบ้านผมแหละที่ลูกระนาดเยอะนะครับ ฝาท่อเยอะ โอ้ยทุกอย่างคือแถวเนี้ยมีครบครับ ไม่ว่า ถนนพังอย่างเงี้ยก็มี เราก็มาลองกันให้ดู จะเห็นได้ว่าตอนนี้จะค่อนข้างเขย่าเขย่าแบบนี้ให้เพื่อนๆเห็นเลยเนาะ นี่ อึ๊บตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยนะครับ นี่ก็วันนี้ผมได้คุณแม่มาเป็น driver นี่มาเป็นคนขับให้ผมเองแล้วฮะแล้วก็ผมก็มาลองนั่งแบบนี้ดู มาขับแบบปกติเลยไม่ต้องนุ่มนวลอะไร <laughs> เพราะว่าเราอยากจะลองให้รู้ว่าถ้าเราขับแบบปกติแบบคือเราใช้ ชีวิตประจำวันอะ คนนั่งหลังเขาจะรู้สึกยังไง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนขับอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวข้างหน้ากำลังจะผ่านลูกระนาดแล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้มีการเบรก ขึ้นลูกระนาดลงลูกระนาดมีการยุบตัวนิดนึงพอยุบตัวแล้วเขาขึ้นเหมือนคล้ายๆว่ามันไม่มีอาการเด้งๆให้เห็นมากนักนะครับแล้วก็ เหมือนมันลงปุ๊บแล้วมัน มีจังหวะแบบ บาว ของตัวโช้คขึ้นมานิดนึงอ่ะ เนี่ยนิดนึงนิดนึงจริงๆนะฮะแล้วก็เหมือนอยู่เลยนี่แบบนี้ทำให้เราเวลาเรา นั่งไป คือบางคนอ่ะอาจจะกลัวว่าผู้นั่งตอน2นะครับเวลาเรานั่งไปอย่างเงี้ยมันจะรู้สึก อ้วกหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกเวียนหัวหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็เนี่ยลองให้ดูกันแบบนี้เลย แรงสั่นสะเทือนที่เข้ามายังเบาะนะครับ มันจะเป็นแบบแรงสั่นของพื้นถนนจางๆแต่ว่าจะเน้นไปในเหมือนว่ามันค่อนข้างจะนุ่มครับ แล้วก็ ที่วางเท้าครับที่วางเท้ารู้สึกน้อยกว่าตัวเบาะเฉยเลย แรงสั่นจะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาเซตมานุ่มแล้วก็ฐานของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นโครงสร้างครับที่สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้อันนี้มันก็เลยรู้สึกว่าจะมีแรงสั่นสะเทือนเข้ามามากกว่าแต่ว่าแรงสั่นสะเทือนที่เขาเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดครับมันเป็นแบบนุ่มๆให้เพื่อนๆนั่นเอง แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือผมปรับตัวเบาะมาหลังสุดแล้วนะครับแล้วก็ เราลองเลื่อนหน้าแบบนี้มันจะมีคันโยกอยู่ข้างล่างให้เรากำแล้วก็ดึงอึ๊บ นี่เห็นไหม อันนี้คือเลื่อนขึ้นมาหน้าสุดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่แฟนผมกับคุณแม่ผมเขานั่งแล้วก็จะเป็นแบบถอยออกมา ช่วงจังหวะ ช่วงตัวเบาะเนี่ยจะเลยโครงเสา B มานิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นเอนถอยหลังมานิดนึงถามว่าเลกรูมเหลือไหมก็ยังเหลือนะนี่เหลือประมาณนี้นะฮะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตัว GR Fortuner GR สามารถนั่งได้ทั้งหมดอีก โอ้2 4 7 7ที่นั่งอ่ะ ตัวนี้ก็ยังเหลือๆนะครับผม เห็นไหม แล้วก็สามารถปรับเอนได้ครับเขาจะมีตัว คันโยกให้เราปรับเอนแบบนี้เพื่อพับเบาะนะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็คือเป็นแนวตั้งนะ ก็จะราวๆนี้หัว ช่วงเนี้ยคือถ้าคนนั่งกลางตรงนี้นะครับต้องเป็นคนที่ไม่ได้สูงมากนักสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวที่นั่งตอน2เนี่ยจะไม่สามารถกดลงได้นะครับจะมีแค่เลื่อนหน้าแล้วก็เอนเท่านั้นเนี่ยเห็นป่ะผมมานั่งฝั่งเนี้ยก็ยังเหลือประมาณนี้เพราะว่าตรงกลางนะครับมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับ แผงวงจรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมาอยู่ตรงกลางมันก็เลยนูนแบบนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองนั่งตรงกลาง เนี่ยเห็นป่ะติดหัวผมทันทีเลยแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรา นั่งตรงนี้ มันคือตรง ผู้นั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย ตรงแผ่นรองก้นเราอะครับมันจะมีความเว้าลงไปทำให้เวลาเรานั่งลงไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนก้นเราจมลงไปอีกนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยองศาที่รองต้นขาของเราจะ เป็นองศาที่ค่อนข้างเชิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าการที่ลองความลึกของระหว่าง ท้ายถึงต้นขา ตรงข้อพับของเราเนี่ยก็ถ้าคนขายาวนะครับอาจจะ ยัง เกือบๆอ่ะเกือบเลยขึ้นครึ่งขาเรามานิดนึงนะครับผมแต่ยังไม่ถึงข้อพับตรงนี้ อันนี้ผมลองนั่งแบบ ดันมาข้างหน้าสุดนะเผื่อมีคนนั่งหลังนะครับผม นี่ประมาณนี้ โอเคแล้วเราลองเอนดู ปึ๊บ อู้ พอเรา <laughs> ปรับนอนได้ขนาดนี้เลย นี่ อย่างนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาปรับองศาการนอนได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนดูดิ อย่างนี้ก็ดีนะ แต่ถ้าเราดันตัวเบาะไปด้านหลังนะครับ มันจะติดตัวเบาะ ผู้นั่งตอน3 ทำให้เราต้องพับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วเราถึงจะดันไปได้แบบนี้ องศาประมาณนี้คือ นั่งแล้วสบายดีนะครับผมไม่รู้สึกว่าเรานั่งแล้วมันจะตัวตรงอย่างนี้ อย่างเงี้ยก็ยังมีแบบพอ เอียงรับได้แล้วก็ทัศนวิสัยครับจะรู้สึกค่อนข้างโปร่ง เพราะว่า <laughs> ด้วยตัวงุ้มของหลังคาตรงนี้และด้วยแหละครับ ประมาณนั้น แต่ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบระบบแอร์ที่ การปล่อยของแอร์เนี่ยมันมาอยู่บนหัวของเราครับ ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าคนที่เขา ไม่ชอบความหนาวมากนักครับ คือผู้นั่งตอน2กับผู้นั่งตอน3เนี่ยเขาจะอิงพัดลมที่เดียวกันก็คือตรงกลางนี้ครับ เราจะปรับความเบา จากตรงนี้แต่ไม่สามารถปรับแยกซ้ายขวาของตัวแอร์ได้ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้จะปรับได้คืออิงจากข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ย คือถ้าเราเปิดสุดเนี่ยอย่างตอนนี้คือตอนเที่ยงๆบ่ายๆใช่ไหมครับอากาศมันร้อนมาก ถ้าเราเปิดพัดลมสุด เพื่อนจะได้ยินเสียงฟู ทางด้าน หลังตอน3เลยอย่างชัดเจนอย่างดังเลยครับแล้วก็เนี่ยพอแอร์มันจ่อเราแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า นั่งนานๆแล้วมันจะรู้สึกไม่สบายครับใจจริงอ่ะอยากให้เขาโยกตรงนี้มาอยู่สักโครงเสาก็ได้หรือว่า ไม่ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยแต่ว่า บางคนอาจจะชอบก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบคือในรถหลายๆรุ่นหลายๆประเภทเขาเริ่มโยกมาตรงโครงเสาแล้วนะครับโครงเสา B หรือไม่ก็มาตรงที่คอนโซลกลาง แล้วก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิปรับพัดลมอะไรได้อย่างนี้นะครับ แต่อย่างว่าแอร์ของ Toyota ครับค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องความเย็นอยู่แล้วนะครับอันนี้เราเปิด24องศาแล้วก็พัดลมประมาณ4ก็เย็นนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นถ้าเราปรับอุณหภูมิประมาณ24นะมันอาจจะไม่เย็นขนาดนี้นะครับในช่วงจังหวะที่ร้อนๆแบบนี้เนาะ นี่ เบาะผมลืมพูดถึงเรื่องความนุ่มนวลเลย เวลาเรา นั่งอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ เราจะรู้สึกว่า พอเวลารถโยกใช่ไหมครับ มันมีแรงรั้งของตัวผ้าที่เป็นเหมือนคล้ายๆผ้า สักหลาดผ้ากลับตรงนี้ครับตรงกลางทำให้ตัวเราเนี่ยจะไม่ค่อยลื่นไปโดน ตรงอื่นหรือว่าจะไม่ค่อยไปชนตรงอื่นนะครับเพราะว่าตรงหนังตรงเนี้ย หลังของเสื้อของเราไว้นั่นเองครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย หลังก็ค่อนข้างเปียกนะ ถึงแม้ว่าเขาเจาะรูระบายอากาศมาแล้วก็ตามนะครับ บานกระจกทำมาใหญ่โตครับผมเวลาเรามองออกไปทัศนวิสัยเนี่ยจะ ค่อนข้างดูไม่อึดอัด อันนี้คือข้อดีของรถสไตล์ SUV แบบเนี้ย บานใหญ่มากๆเลยนะฮะแต่ถ้าเรามองอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีตัวแท่งตรงนี้ครับที่เป็นสีดำบางคนอาจจะมองว่ามันขัดๆนิดนึงอ่ะ ถ้าไม่มีจะดีมากเลยนะฮะ โอเค วางที่พักแขนที่พักแขนอาจจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนักนะครับเวลาคนแขนใหญ่วางมือลงไปนี่ก็ รู้สึกแบบแขนเราจะหลุดอ่ะ พื้นที่มันจะเล็กหน่อยนิดนึงนะครับ ส่วนที่วางของตรงนี้เนี่ยผม ว่า มันวางมือถือได้แฮะอันนี้ iPhone 12 Max Pro นะครับวางได้ แต่ว่าที่ชาร์จ แบตเตอรี่จะเป็นUSB Type C 2 ช่องตรงนี้เนี่ยก็ เพื่อนๆอาจจะต้องหาสายที่เป็นตูด USB Type C นะเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ย สล็อตการเสียบจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดแล้วจะไม่ค่อยเหลือ USB Type A แล้วนะครับแต่เขาก็ให้เผื่อมาตรงด้านล่างจะเป็นช่อง AC 220 วัตต์220 โวลต์ 100 วัตต์นะครับผมสามารถเสียบปลั๊กได้ก็คือมันจะเป็นเต้าให้เราเสียบกับตัวหม้อแปลงได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบคือตรงนี้ครับเขามีฮุกมาซ่อนไว้กับตัวเบาะสามารถ แขวนของได้รองรับน้ำหนัก4 กิโลมีให้ทางซ้ายและขวาเผื่อ บางคนเนี่ยซื้อน้ำมากินที่เป็นแบบเป็นถุงเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำชงครับที่เขาใส่เป็นถุงกระดาษนะฮะ แล้วก็เราก็แขวนไว้ได้แต่ถ้าเป็นแก้วนะถ้าขึ้นมานั่ง3คนนี่คือหมดสิทธิ์เลยเราต้องเอาตรงนี้ลงมาปุ๊บ แล้วก็กดออกปุ๊บ แบบนี้แล้วค่อยใส่ที่วางแก้วนะครับ แต่ที่วางแก้วก็ <laughs> อาจจะ <laughs> ดูไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะครับ แต่เขาก็น่าจะออกแบบมาเพื่อรองรับอยู่แล้วล่ะ ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปกัน2คนผมค่อนข้างชอบองศาการที่ปรับเบาะ ตรงกลางเพื่อที่พักแขนแบบนี้เนี่ย มันเวลาเรานั่งลงไปอย่างเงี้ย สบายนะ หรือไม่ก็เราดึงเบาะขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ปรับตัว เอน เนี่ย โอ้ ที่ฮุกมันชน นี่แบบนี้ สบายมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นองศาที่เราวางแขนไปแล้วมันพอดีอ่ะ มันไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับมันจะ วางได้แบบนี้เลย โอ้โห หลับสบายมากๆ โอเคแล้วก็ถ้า ส่วนที่หัวหมอนเดี๋ยวเราลองปรับ เราจะค่อนข้างซนนิดนึง ปรับหัวหมอน นี้ก็ถอดได้นะครับ ปึ๊บ หัวหมอนมีความนุ่มครับลอง เนี่ยนุ่มเลยเอาหัวไปดุน นุ่มครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะแล้วผมลองนั่งตรงนี้บ้าง โอ้โห คนนั่งตรงกลางนี่จะ อาจจะต้องเป็นคนที่ตัวเล็กจริงๆครับ เรานั่งแล้วเนี่ย ก้นเราจะแบบเถิบมาข้างหน้าโดยอัตโนมัติครับเพราะว่าอีตัว พักแขนตรงนี้ครับมันดันหลังเรานะครับ ทำให้เวลาเรานั่งนี่อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวสายเบลต์ของคนที่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ โอ้พื้นที่แบบเล็กจริงๆเลยอ่ะ คนตัวใหญ่นั่งไม่ได้นะครับตรงกลางนี้บอกเลย เพราะว่าตำแหน่งที่รัดสายเบลต์เนี่ย ความกว้างของตัว ก้นเขาอ่ะหรือสรีระของคนที่นั่งเนี่ยคือแคบมากจริงครับนั่งไม่ได้ เป็นไปได้ผมจะแนะนำว่าให้นั่ง ซ้ายหรือขวาดีกว่านะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ อึ๊บ นี่ สบาย <chuckles> ติอยู่แค่ตรงแอร์เนี่ยแหละผมว่ามันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มือจับแน่นหนาครับผมหนัก90กว่าผมยังสามารถโหนได้แบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวลองคาดเบลต์ อือฮึ ปึ๊บ นุ่ม นุ่มเลย นะครับ ก็เดี๋ยวอีก ตอนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลอง นั่งตอน3กันให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะเอาเบาะลงก่อนนะครับจะมีฮุกอยู่ตรงนี้เนาะ อึ๊บ โอเค อือฮึ เวลาจะขึ้นที่นั่งผู้โดยสารตอน3นะครับให้เรา นี่ตรงนี้จะมีสลักใช่ไหมครับผมให้เราโยกครับปึ๊บ <laughs> มันจะพับไปแบบนี้เลยแล้วก็เราขึ้นได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ต้องพับขนาดนี้แล้วก็ก้าวข้ามไปเลยก็ได้ฮะโอเคเราไปขึ้นกัน อึ๊บ อุ๊บ ปึ๊บ แล้วก็งัดขึ้นมา แบบนี้ ตรงนี้คือต้นตอของเสียงนะครับผมมันจะเป็นการดูด โฟลว์ของอากาศเข้าไปของผู้นั่งโดยสารตอน3นะมันจะเป็นช่องแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะดูดอากาศโฟลว์เข้าไปนะครับผมเนี่ยเรามือไปอังครับเราจะรู้สึกเลยว่าอากาศถูกดูดออกไป นี่แล้วก็แต่ถ้าเราลองเบาแอร์เดี๋ยวผมลองเบาแอร์ให้ดู เห็นไหม เบาเลยไม่มีเสียงเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันก็จะอิงกับการ flow ของอากาศนั่นเองนี่ <laughs> คนนั่งตอน3ด้านหลังนี่ <laughs> คือต้องยอมรับกับเสียงนี้เลยนะ อันนี้คือปรับเป็น1นะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตำแหน่งผู้นั่งตอน3แล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็น position ของเก้าอี้แถวตอน2เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นดันไปสุดนะครับแล้วก็ปรับตั้งตรงส่วนอันนี้จะเป็น ดันไปสุดแต่ปรับเอนมานิดนึง แบบนี้นะครับขาผมเป็นไงสูง174นะครับก็ ยังพอถูไถนะ แต่ที่อยากให้ปรับเลยเวลาเราขึ้นมานั่งนะครับผมก็คือตัวหัวหมอนครับเวลาเรานั่งไปอย่างเงี้ย <laughs> มันจะดันหลังเราอยู่ตลอดเวลานะครับให้เราจับแล้วยกขึ้นมาเป็นองศานี้เป็นระดับความสูงประมาณนี้นะครับมันจะพอดีกันกับหัวเราเลย แบบนี้แล้วก็ตัวหมอนเขามีความนุ่มนะ อันนี้จะเป็น ตัวพนักพิงที่ผมปรับเกือบตรงแล้วนะครับมันสามารถ มีสลักครับให้เราปรับแล้วก็ดันลงไปแบบนี้ได้เลยโอ้ หลายคนก็มองว่า ตอน3อ่ะถ้า เราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็มีจำนวนผู้โดยสารสัก6คนน่ะ ไม่ต้องถึงขั้น7หรือ8หรือ8คนก็ตามเนี่ยเราก็ยังสามารถนั่งได้ครับผมโดยการแบบเนี่ยปรับไปแล้วเรายังเอนอย่างนี้ได้แต่เฉพาะแถว3จะไม่สามารถเลื่อนหน้าหรือถอยหลังได้นะครับมันจะเป็น position ที่เขาล็อกมาแล้วแบบนี้เนาะ แล้วบานกระจก อาจจะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็ยังพอนั่งดูแล้วมันไม่รู้สึกแบบทำให้คุณอ้วกแตกครับหรือว่าคุณจะมองไปข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ ฮะ <laughs> แล้วก็ ตัวแอร์มันจะมาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเป่าหน้าเรานิดนึงนะแต่เมื่อกี้ผมลองนั่งอยู่ในรถนะครับช่วงเนี่ยเที่ยงๆบ่ายๆแดดลงจะจัดเงี้ย ความรู้สึกของความร้อนที่มันแผ่เข้ามาครับด้านบนเนี่ยคือเอามือไปอังเราจะรู้สึกร้อนเลยนะครับแล้วก็ กระจกด้านหลังนะฮะอาจจะต้องติดเข้มอีกสักนิดนึงนะครับ เนี่ยมันมีความร้อนตีเข้ามาแล้วก็ด้านข้าง แต่ที่รู้สึกอย่างชัดเจนเลยคือตัวด้านบนครับเพราะว่ามันใกล้กับศีรษะเรามากครับเราจะรู้สึกว่ามันมีไอร้อนมันแผ่ลงมา รู้เลยว่ามันร้อนนะครับเราอาจจะต้องใช้แอร์ช่วยทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยเราปรับเป็นอุณหภูมิ24แล้วก็ความแรง4ก็ตามเรายังรู้สึกว่า มันยังร้อนอยู่อะเนี่ยแล้วก็เจอเสียงของการดูดอากาศออกไปของทางด้านขวาเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างหงุดหงิดนะ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะมีที่วางโทรศัพท์ วางได้เลยพอดีเป๊ะเลยนะครับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็จะมีที่วางแก้วหรือวางขวดให้ร่องหนึ่ง ส่วนถ้าคนตอน3อยากที่จะชาร์จแบตนะครับด้านหลัง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ด้านหลังเขาจะมี power outlet ให้นะครับแล้วก็ลากไปหรือว่าเราใช้ power bank ก็ได้นะฮะ แต่เราลองคาดเบลต์ดูสิ ตอนหลังจะมีเบลต์ให้2ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ นี่เราลอง นอนดูเป็นยังไง นี่ตอนนี้เราเริ่มเดินทางแล้วนะครับเราจะ ดูว่ามันจะนั่งแล้วจะเวียนหัวหรือเปล่านะครับ นี่เมื่อกี้มีกระแทกของสันไปนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างนุ่มนะ แล้วก็ บางคนอาจจะมองว่ามันอึดอัดนะแต่ผมพอเราได้ปรับองศาที่มันเอียงขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็นั่งสบายในระดับหนึ่งอยู่นะ หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะ ถ้าเรามากัน6คนเต็มรถอย่างเงี้ยเราจะเอาสัมภาระไปไว้ไหน มันมีครับคนที่ขายตัว แหล่งหลังคาหรือว่ากล่องเก็บของอะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเพื่อนผมขายอยู่อันนี้ <laughs> ช่วยเชียร์เขานิดนึงเพราะว่าเขาทำจริงๆเขาตั้งใจทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะลงมือทำด้วยตัวเองครับแล้วมัน เป็นแบรนด์ของเขาเองอะชื่อ Human Rack ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวโลโก้แล้วก็ช่องทางการติดต่อให้ดูนะว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เราก็ ตัว rack ข้างบนเนี่ยสามารถติดตั้งกับตัวหลังคาข้างบนได้นะครับผมเพราะว่าตัวยึด rack หลังคาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงครับแล้วก็ คนติดกันเยอะนะครับคนที่มี สมาชิกในครอบครัวเยอะหรือว่าคนที่ เดินทางไปไหนมาไหนอยากไปแบบครอบครัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าอยากไปพร้อมกันในรถคันเดียวเนี่ยก็ใช้ขนสัมภาระผ่านตัวแหลกหลังคาหรือตัวกล่องเก็บของตรงนี้ได้ เพราะเขาค่อนข้างมีหลายไซส์ครับแล้วก็ มีหลายขนาดที่ให้เราสามารถรองรับกับไซส์หรือขนาดรถหลายๆรุ่นหลายๆประเภทนี้ โอเค นี่ส่วนด้านหลังก็ เนี่ย ไม่น่าเกลียดนั่งแล้วสบายครับการยวบยาบอาจจะเห็นได้เยอะกว่าผู้นั่งตอน2นะครับผมเพราะว่าเวลาขึ้นหรือลงเนี่ยอาการเด้งของตัวท้ายมันจะเยอะกว่านิดนึงอ่ะ เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ย ถ้าคนนั่งอยู่ตอน2นะครับมันจะอยู่กึ่งกลางเวลาขึ้นหรือลงของโช้คเนี่ยมันจะไม่ เหมือนกับตอน3ครับตอน3มันจะมีอาการเด้งๆของท้ายนิดหนึ่งให้เราเห็นมากกว่านะครับผม นี่ ประมาณนี้ ใช้ได้ตอน3นี่คือใช้ได้เลยนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ลองมานั่งให้ดูแล้วนะว่าการนั่งของตัวเบาะนะครับผมเป็นอย่างไรพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างครับนี่ เรานั่งอย่างนี้กว้างเลยนะครับผมแล้วก็ ถึงแม้ว่า พื้นที่ตอน3หลายๆรุ่นหรือหลายๆแบรนด์อาจจะมีข้อติงข้อติดขัดเราก็ลองมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันผมจะเริ่มพยายามทำในส่วนตำแหน่งผู้นั่งตอนอื่นๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะว่าเป็นอย่างไรนะครับนั่งสบายไหมไปที่ที่มันค่อนข้าง หลุมเป็นบ่อเยอะหรือว่าเจอลูกระนาดเยอะพื้นถนนไม่ดีนะครับเรามาแลกเปลี่ยนกันแล้วเรามาพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรเนาะโอเค ยังไงวันนี้นะครับผมฝาก ช่อง Wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวหรืออยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลย ในวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Toyota Fortuner Legender GR Sport ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ